สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เฟิร์สอนุวัตน์คัมแบ็กในรอบ 2 เดือนหลังถูกพักงาน จากกรณีดราม่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เฟิร์สอนุวัตน์นักร้องเจ้าของเพลงดัง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก และเพลงคลั่งรัก มือลั่นทำคลิปหลุดกับหญิงสาวรายหนึ่งลงใน IG Story ของตัวเองทำให้เจ้าตัวต้องรีบลบคลิป รวมถึงอินสตาแกรมของตัวเองออกไป พร้อมทั้งโพสต์ขอโทษ ยอมรับผิด และขอโทษทุกคนอย่างที่สุดลงวิดีโอด้วยความผิดพลาด ขาดความรอบคอบ ต่อมาทางค่ายต้นสังกัดก็ได้ทราบเรื่อง และได้สั่งพักงานของศิลปินเฟิร์สอนุวัตน์อย่างไม่มีกำหนดพร้อมกับงดโปรโมททุกอย่างเกี่ยวกับเฟิร์สและติดต่อไปยังบุคคลที่เสียหายจากคลิปดังกล่าว จนตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสักพัก หนุ่มเฟิร์สก็ได้เคลื่อนไหวครั้งแรก หลังปิดโซเชียลไปนานเกือบ 2 เดือน โดยโพสต์คลิปเหงาๆ นั่งดีดกีตาร์ริมทะเล ซึ่งก็มีแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ